นะคะทุกคนจะมากิน สเต็กปลาเดลี่นะคะ วันเรามากินกันเลยนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน
กันเลย สามเกลอแฟมิลี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนมีกระท่อมเยอะแยะเลย ปิดเลย
นี่เรามาตรงนี้
สั่งกาแฟยัง
มาเดี๋ยวสั่งชื่อเธอนั่นแหละ
อ่ะ ชื่อว่า
อ้าวไม่รู้จักชื่อตัวเองแล้วลูกไปแล้ว
ไปกับแม่ลูกไปกับแม่
ไปนั่งกับพี่เขาไง ไป
ไม่ไงล่ะ
ไป
เขาตามเรามา
เออ นี่อันนี้เป็นบริเวณภายใน ชื่อว่า อินสุวรรณฟาร์ม อุ้ยมีไก่ขังอยู่ในนี้ด้วย
อ๋อ
อ้าวอ้าวเหรอ
ใช่
อ้าวตกใจหมดนึกว่าโดนขัง ใช่นี่นี่มีแค่นั่งด้วยนะ มีดอกไม้ด้วย จริงนี่ ตอน
เล่นกีฬาไง มันตึง
อืม
จะเปิดเทอมไลฟ์มากินกันเลย ได้ นะคะทุกคนจะมากิน สเต็กปลาเดลี่นะคะวันเรามากินกันเลยนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน
กินกันเลยนะคะทุกคน
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยนะคะทุกคน
น่ากินเลยจ้ะ
นิ่มๆน่ากินเราจัง อืมใช่กินได้หมด
ทำกันเลย ฮะ อะไร เรามากินกันเลยเรามากินกันเลย
แม่ทำหน้าแดงพ่อ
นี่
ฉันจะเล่าให้ฟัง ว่า
องเป็นไง
ฉันมีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้ามีน้อยของเราที่ละมวลมันแรงในท้องฟ้า หาก ดิน ไม่เท่าเม็ดทรายบนเคย เอา ดูไปดูในติ๊กต็อกมาเขาก๊อปเขาหรือเขา
ไม่ว่าอะไร
เนี่ยถ้าตบมืออย่างเงี้ยจะเป็นผี
ไม่เกี่ยวคนนี่แหละตบได้
เนี่ย
เอาร้องไหม
เนี่ย
เอาร้องดิร้อง ฉันจะเล่าให้ฟัง
โอ้เดี๋ยวเอาใหม่ หากนอนไป
ว่า
ฉันจะเล่าให้ฟัง ว่า
องเป็นไง
มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้ามีน้อยของเราที่ละมวลมันแรงในท้อง หาก ดิน ไม่เท่าเม็ดทรายที่เคย ข้อเนี่ย จะไปดูรอบๆนี้กันนะคะเดี๋ยว
คนดู
โอ้ มันหัก
จากต้นนี้ เนี่ยต้นนี้
อันนี้ไหม
ถ้าเป็นของลาวาเขาบอกให้ไพเด็จมาตกแต่งไว้
ใช่ค่ะจะไปดูอย่างอื่นกัน
ไม่เป็ดด้วยคน
ตรงอุ้ยเป็ดปลอมไอเป็ดเป็ดจริงหรือเปล่า
ตอมมันขยับไม่ได้
อุ้ยเดี๋ยวเป็ดมันจิกนะ เป็ด
จิก
เป็ดปลอม
เฮ้ย
ของปลอมพ่อ พ่ออุ้มน้องดูเลย
ไม่อุ้มสิลูก
อุ้มน้องเฉยๆแล้วก็ลงมาดู
นี่นะก็จะมี เมลอนด้วยนะ นี่มีเมลอนด้วยมีดอก
น้องเจอเมลอนใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วยนะคน
ไม่เอา
ตามมา นี่คน มีที่นั่งปูน
เนี่ย ไม่ใช่เข้าไปข้างในไม่ได้ นี่มานั่งกัน
นี่ มีที่นั่งด้วย
กำลังจะนั่ง
เพื่อ
อะไรก็ไม่รู้
เพื่ออะไร
แล้วก็ลงแล้วก็ลง
เพื่อตากแดด
นี่เรามาพาดูอันนี้กัน
ไอ้
นี่
อย่าอย่าเดี๋ยวมันทับขาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เล่นไม่เล่นลงมา
ไป นี่มีดอกไม้มีเป็ด มีอะไรมาก
ปลอม
ต้นไม้สีด้วยนะ
ได้
ไปกัน
บ๊ายบาย
หนูมีจักรยานด้วยดิ
ยานลูก ไหนนกกระยาง
จักรยาน
เราได้
ปั่นไม่ได้
เรา
นี่ ขึ้นมาบนนี้แล้ว
ต้องเดินกันเลยเดินนำหน้าเลย
ใช่ไปเลยจ้าไปเลยเดินไปเลย ไป
เมลอนยักษ์
เฮ้ยตรงนี้ก็มีเมลอนด้วย
เมลอนยักษ์ทุกคนดู
นี่เมลอนยักษ์ก็มี โอ้ย
พี่เขาให้เธอไปกินนะ
เหรอ โอ้ยมีโนนอันนี้ด้วย
ไหน
โรเบอร์ต้า
ดูบอด
รถมารถมาลูกหาพ่อ
นี่ค่ะโอ้ย
เอาตากล้องมานี่
ไป
มีตากล้องนะคะ
อย่านะ ระวังตก
ไป
หาแม่ฉัน
กลับแล้วไประวังตกนะคิว
เราจะไม่ไปหายาเราจะไม่ไปหาแม่เราจะไม่ไป
ไปกลับบ้าน
ตัว ไปหาแม่
ไป ไปเอ้ยระวังลื่นนะ นี่นะคะ